มินาซังคนิจิวะมังโกคเคนโนะสาราลายเอะโยโกโซอิระชัยมัชิตะเคียววาสาราลายโอคันตันนิกโชกายซาเเตอิระดากิมัสฟุสึโอเทลานิวะสาราลายโตโยค่ะเอโนไนตะเตโมโนงะอาริมัสโคจิลานิวะจูนิโนะสาราลายงะอาริมัสโอเทลานิคิตะคิโตบิโตะ โคโนซาราายเดเคียวเคโอชิมัตมุคาชิวะโอโบซังโนฮินิวะดันชิงะโคโนซาราายเดเลียวชิโนอารุโยอิโอโตนานินารุทามินิโคเคียวนิเซคิสุรุฮุนโอโยมิมาชิตะไทยได้วะสกินิโยงไกโอโบซังโนฮิโตยูหิงะ โมเคราเรตอิมาโทคุนิโคโนฮินิวะไทโนฮิโตดาจ,จิวะบุกเคียวโนคายริสซโอมามูรานาคุเตวะอิเคมาเซนมุจิจิคังยะคิไคงะอเรียบาโคจิรานิเคปุสึนิอิราชิติคุดาไซโดโมอะริกาโตะไซมัชิตะ